สวัสดีทุกคน นี่ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ล้อล่างจม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแข็งไหมอะ แข็งไหม ได้ได้ ไม่ขึ้นนะทุกคน เหมือนมันดูนะทุกคน ปาล์มก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่แปลงนี้แปลงประจำอยู่แล้ว ตามคิวนะทุกคนก็คือคันนู้นก็คือรออยู่เหมือนกัน ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ ลากหัวลากหัวตา ติดกันมันนะ ตอนนี้ได้เปลี่ยนคนขับไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ในหัวขับเองนะคะตอนนี้ ในหัวคือแบบประสบการณ์เยอะแล้วทุกคน ติดเป็นว่าเล่นนะ
แต่ไปตายครับโรเวอร์
เอาดันดันท้ายเหรอ
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
มันยกเลยนะทุกคน มันพายกเลยนะทุกคน โหดเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอย่าแรงแรงหนึ่งโรถจุดไปนะ
อย่าแรงแรง
ไปตายไปตาย
มามามา มา อย่าแรง โทษไม่ได้ โทษไปท้ายเน่ แข็งไหม เลยก่อน เลย เลยก่อนไฟท้ายเองไฟท้าย อายก <laughs> เอาได้เลยเดินหน้ามา เลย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 ไม่โทษไหนเลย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  เอาได้ เอากรอบเลยไปเลย ไปเลยเด้งไปเลยเลย เอาเกียร์ซ่องเลย <laughs> อุ้ยเขี้ยมดนี่ก็เมเฮ้ยแม่
ได้ไปได้ไว้เนี่ย
มดก็กัดเยอะอ่ะลงลงลง เลยเลยดันเลย ดันเลยเธอ โอ๊ย
เอาเลย
มดก็กัดนะทุกคน ดันเลย เลย
เดี๋ยวว่าเจ้าบางร่วง
ไป
เออรอง
ไป พ้นแล้วล่ะทีนี้
ไม่มีรถไฟลงมา
ไอ้ยามันไม่ออกขวาทีออกขวาทีอะ โอ้หมดคันแรง เธอไปเอาคันนู้นมาด้ะ ไอ้ขึ้นขึ้นเธอนี่ขึ้นเธอนี่ได้เลยคะเธอแทงมาเธอนี่เลย สุดยอดนะทุกคนมัน คือมันดูดอะมันมันไถจนแบบนั้นอะดู น้ำมันยังขึ้นปุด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 เลยนะทุกคน เธอขึ้นเธอนี่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ไปต่อไปต่อกันเลยเองเอาออกขวามาเองออกทางซ้ายมาดิ
นี่ไปกว่าดิ
เองมันต้องมาซ้ายอ่ะต้อง
ออกซ้ายดิ
ต้องออกซ้าย ไม่ลื่น ไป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  พี่พลาดเองเหรอ รถไถจมแล้ว
คอนโดก่อนคอนโดก่อน
ปอดโซ่ก้อนแก้วปอดโซ่ก้อน ฮะ ดันดันได้ไหม เออแทงขึ้นมานั่นแหละ เออเข้ามานี่แหละเออ ถ้าทุกคนนะบอกแล้วว่ามาทางซ้ายไม่เชื่อน้อง ได้ได้ได้ ไอ้เข้าเข้าไปสั้นเลยอ่ะ เข้าไปโซสั้นเลยพี่ชาน มันได้กำลังล้ามันดีเข้าไปโซสั้น แล้วแล้วไม่ติดไฟนู่นอ่ะ ให้สั้นๆเลยแก
เอาไว้ดีแน่ก็
มาถึงนะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจอดตรงนี้พี่ตักเราเองเนี่ย
เออคนขับบ่อยๆนะ เรื่องพวกพวกมังนา ไม่ต้องแรงเลย เรื่องแกไปขับอะไร
พี่ไม่ครับเองเหรอปื้มไหม ไปแต่ไป อย่ายกอย่ายกไปเลยไปเลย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  เลย พี่ไม่ขึ้นขึ้นขึ้นมาซ้ายพี่ไม่ขึ้นซ้ายเลยปีนซ้ายขึ้นมา พี่ไม่ปีนซ้ายขึ้นมาอีก อ้าวอ้าวปีนซ้ายขึ้นมาเลยเรื่อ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 ยปีนซ้ายขึ้นมาเลยผัดรูนู่นแล้วเดียว อ้าปีนซ้ายไอ้ยาวไม่ลงรถเลยทุกคนเนาะ รอตรงเลยค่ะนั้นรอตรงรอตรง รอขึ้นอยู่แก้วรถขาล่าง รอตรงเลยรอตรงเลยขึ้นไม่รอด สนุกกันเลยนะทุกคนคือน้ำท่วมแปลงแล้ว ขึ้นไม่รอดแล้วต้อง ต้องรอตรงอย่างเดียวอ่ะ ต้องรอตรงอย่างเดียวพี่ไม่ขึ้นไม่รอดแล้ว เรียบร้อยไหมทุกคนเนอะ เรียบร้อยหมดทุกคัน ขนาดเดินยังลื่นนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อ้าวปิดปิดปิดให้หน่อยค่ะคนขับ
บรรยากาศอ้อมรถในสวน นะถ้าชอบนี่ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้ายังยังแถวไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณเรียกรถไถเลย
เดี๋ยวเราไปขับ D-Max อีก
โอเค
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม